สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าไม่ยอมลดค่าเหนื่อย หงส์มีแผนระบาย ติอาโก้ มกรานี้ หรือติอาโก้อันคันธาราจอมทัพชาวสเปนมีสิทธิ์ถูกปล่อยตัวออกจากทีม หงส์แดง ลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมนี้เพื่อลดภาระค่าเหนื่อยตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ ทั้งนี้ติอาโก้มีสัญญาถึงเดือนมิถุนายน ปี 2024 โดยรับค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์อยู่ที่ 200,000 ปอนด์ ซึ่งเป็นรองแค่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์กับเฟอร์จิล ฟานไดเพียง2คนเท่านั้นในทีมทำให้ทีมหงส์แดงต้าองค์การเจรจาสัญญาใหม่ โดยหวังให้ติอาโก้ยอมลดค่าเหนื่อยลง ซึ่งหากดาวเตะสเปนไม่ยอมรับข้อเสนอก็มีสิทธิที่ลิเวอร์พูลจะเลือกขายเขาออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมเลยเพื่อไม่ให้เสียนักเตะไปแบบไม่มีค่าตัวในอีก 6 เดือนข้างหน้า สำหรับติอาโก้ที่ผ่านมาเขามีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ตลอดโดยเฉพาะบริเวณสะโพก ซึ่งฤดูกาล 2022-23 ลงสนามในพรีเมียร์ลีกด้วยการเป็นตัวจริงแค่ 14 เกมเท่านั้น และในซัมเมอร์ที่ผ่านมาแทรบซอนสปอร์ยอดทีมจากตุรกีสนคว้าตัวแข้งวัย 32 ปีแต่สุดท้าย หงส์แดง ได้ตอบปฏิเสธไปในรอบนั้น เห็นฟอร์มที่ดีที่สุดแน่ แม็กกา ชม นูนเยส กำลังดีวันดีคืน อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางชาวอาร์เจนตินาของลิเวอร์พูลยกย่องฟอร์มการทำประตูที่กำลังร้อนแรงของดาร์วิน นูนเยส หัวหอกเพื่อนร่วมทีม นูนเยสเพิ่งทำประตูที่ 4 ของตัวเองในฤดูกาลนี้ได้ในเกมที่พาลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-1 ซึ่งแม็กกาเชื่อว่าเพื่อนร่วมทีมรายนี้กำลังดีวันดีคืน ผมคิดว่าเขากำลังดีวันดีคืนเลยนะ ผมคิดว่าพวกเราจะได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาในปีนี้แหละ เขาเป็นคนดีมากๆ เขาทำงานหนักมาก ผมดีใจไปกับเขาด้วย ดาวเตะอาร์เจนตินาผู้ทำแอสซิสต์ให้ดาวยิงอุรุกวัยทำประตูได้กล่าวหลังเกม ผมคิดว่ามันเป็นลูกส่งที่ดี ผมเห็นโม ซาลา และดาวิน นูนเยส วิ่งตัดหลังกองหลัง ดังนั้นผมก็แค่หยอดบอลไปตรงนั้นที่เหลือดาวินจัดการมันทั้งหมด อันโดชี้ความบ้าในการทำงานของนูนเยสออกดอกดอกผลแล้ว จอห์นอันดริดตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูลสุดประทับใจฟอร์มของดาวิน นูนเยส ในเวลานี้พร้อมระบุความบ้าในการทำงานหนักของดาวยิงอุรุกวัยเริ่มออกดอกออกผลให้เห็นกันแล้ว ด้วยจำนวนประตูนูนเยซองกำลังร้อนแรงหลังทำไปแล้ว 10 ประตูในฤดูกาลนี้รวมถึงประตูที่เขายิงให้ทีมขึ้นนำเวสต์แฮมในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย ดาวิน นูนเยส ทำได้ยอดเยี่ยมในการเจอกับเวสต์แฮม ผมคิดอยู่เสมอว่าเขาจะต้องมาดีถึงเขาพลาดโอกาสง่ายๆมา แต่กระนั้นก็เธอดูประตูที่เขาทำได้สิ เขาเป็นพวกบ้างาน ซึ่งผมก็เป็นนะคุณลองดูไปที่รัชชี่ เอียนรัต และนักเตะหลายคนที่เคยเป็นผู้นำในเกมรุกของทีมสิพวกเขาต้องทำงานหนัก เขาจะทำสิ่งนั้นอย่างไม่เห็นแก่ตัวและนั่นจะทำให้เขามีเส้นทางไปอีกยาวไกล เขายิงประตูสร้างความโกลาหลและเขาจะมีแต่ดีขึ้นเท่านั้น เขาอายุ 24 ปีคุณรู้ไหม อายุของเขาถือว่ายังเด็กมากในแง่ของกองหน้าประสบการณ์ที่เขาจะได้รับกับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีก เขามีแต่จะดีขึ้น แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของนูนเยส หรือโมฮัมเหม็ดซาลาแต่มันเป็นสามประสานในแดนหน้าเดียวกันกับที่ผมอยากให้ออกสตาร์ทในเกมเจอกับสเปอร์สัปดาห์หน้า และสิ่งที่เรามีตอนนี้คือแผน B และแผน C นิดหน่อย ที่เราสามารถโยนตัวรุก4คนเข้าไปได้จากที่เรามีแต่แผน A มาตลอดผมดีใจที่ได้เห็นมัน ลิเวอร์พูลจับคอสตัส ซิมิคาสต่อสัญญาฉบับใหม่อีก 3 ปีพร้อมเผยความตั้งใจในการพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จ ในระยะยาว สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ทำการประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับทางด้านของคอสตัส ซิมิคาสแบ็กซ้ายชาวกรีกเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ และมีการประกาศออกมาจากสื่อทางการของสโมสร เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกัน โดยนักเตะรายนี้ยังกล่าวว่าตัวของเขานั้นได้ตั้งเป้าหมายว่าจะพาลิเวอร์พูล ประสบความสำเร็จมากขึ้น พร้อมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีศักยภาพที่เพียงพอในการที่จะเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว และตัวของเขานั้นก็เชื่อมั่นว่าจะมีโอกาสได้ลงสนามมากขึ้นกับลิเวอร์พูลในอนาคตต่อจากนี้ โดยลิเวอร์พูลคว้าตัวคอสตัส ซิมิคาสมาจากโอลิมเปียกอสในลีกประเทศกรีกเมื่อปี 2020 และวีรกรรมที่สร้างชื่อให้กับแบ็กซ้ายรายนี้จนเป็นที่จดจำก็คือการที่ตัวของเขานั้นเป็นผู้ยิงจุดโทษคนสุดท้าย และพาลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซีที่สนามเวมบลีย์และคว้าแชมป์ FA คัพเมื่อปี 2022 โดยตอนนี้คอสตาส ซิมิคาสลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว 63 นัดภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปโดยเมื่อวานนี้ทางด้านของสื่ออย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูล ได้ออกมาประกาศว่าทางสโมสรนั้นได้ทำการต่อสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติมให้กับคอสตาส ซิมิคาสแบ็กซ้ายวัย 27 ปีเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสัญญาระยะยาว 3 ปีจนถึงมิถุนายนปี 2027 โดยหลังการเซ็นสัญญาเสร็จสิ้นคอสตาส ซิมิคาสก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางด้านของเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร liverpool.com โดยกล่าวว่าผมรู้สึกยินดีและดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้ ซึ่งมันทำให้ผมได้เห็นว่าการเสียสละและการทำงานหนักของผมนั้น มันทำให้ทุกคนได้เห็นถึงความตั้งใจในการทำงานของผมที่ผ่านมาผมยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด ผมทุ่มเท ให้กับสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างมาก และนี่คือรางวัลที่ตัวของผมนั้นสมควรจะได้รับ ตอนนี้ผมมีแรงบันดาลใจมากมายกับสโมสรแห่งนี้ ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้สูงผมต้องการพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์รายการต่างๆ เข้าสู่สโมสร อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผมอยากมีส่วนร่วมกับลิเวอร์พูลในสนามตั้งแต่วินาทีแรก ดังนั้นผมจำเป็นจะต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้รับโอกาสการลงสนามนั้นมา แน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดของผมคือการคว้าแชมป์ ซึ่งนั่นถือเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมผมเลือกลิเวอร์พูลตั้งแต่แรก และอยากอยู่ค้าแข้งกับสโมสรแห่งนี้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยคาดการณ์กันว่าคอสตัส ซิมิคาสจะได้รับโอกาสถูกสั่งลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกในเกมคาราบาวคัพที่ลิเวอร์พูลมีคิวเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ทีมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ และเชื่อได้ว่าเกมการแข่งขันฟุตบอลถ้วยนั้นคอสตัส ซิมิคาสจะเหมาลงสนามทั้งหมด ยกเว้นแต่พรีเมียร์ลีก และยูโรปาลีกบางนัดที่จะเป็นหน้าที่ของแอนดี้ โรเบิร์ตสัน แต่ถึงอย่างนั้นทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับการได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของคอสตาส ซิมิคาสในครั้งนี้ด้วยนะครับ เจอเกนคล็อปยืนยันวาตารุเอนโดคือนักเตะคนสำคัญในทีมของเขาแต่เขาจำเป็นจะต้องปรับตัวเข้ากับทีมให้ได้เสียก่อน เจอเกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุด โดยยืนยันว่าเวทารุเอนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่น ในวัย 30 ปีนั้น เป็นนักเตะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีมลิเวอร์พูลของเขาแม้ว่าที่อ่านมานั้นกองกลางรายนี้ไม่ค่อยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามมากเท่าไรนักในฤดูกาลนี้จนทำให้หลายฝ่ายมองว่าการที่เจอเก้นคล็อปคว้าตัววาตารุเอนโดเข้าสู่ทีมนั้น ก็เพื่อนำมาเป็นนักเตะขัดทัพในช่วงที่ลิเวอร์พูลเสียผู้เล่นหลักของทีมออกไปหลายคนไม่ว่าจะเป็นเจมส์มิลเนอร์ นาบีเกอิตา อเล็กออกเซตแชมเบอร์ เลน จอร์แดนเฮนเดอร์สัน และฟาบินโญเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยวาตารุเอนโดนั้นถือเป็นหนึ่งในสี่ผู้เล่นที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แถมตัวขาองค์เขานั้น ยังได้รับโอกาสลงประเดิมสนามตั้งแต่พรีเมียร์ลีกนัดแรกของฤดูกาลแต่จนมาถึงตอนนี้ตัวของวาตารุเอนโดนั้น เพิ่งจะลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปเพียงแค่ 91 นาทีเท่านั้นจากการแข่งขันทั้งหมด 7 นัดในทุกรายการจนทำให้ในตอนนี้ทางด้านของเจอเก้นคล็อปนั้นกำลังถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมมาแล้วแต่กลับไม่เลือกที่จะใช้งานเฮมัก อื่นกับกรณีของทาคุมิ มินามิโนะศูนย์หน้าจอมอาภัพที่ไม่มีบทบาทกับทีมลิเวอร์พูลเท่าไรนักในช่วงที่ผ่านมา แต่ถึงอย่างนั้นทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาให้คำยืนยัน ที่ชัดเจน พร้อมทั้งปกป้องวาตารุเอนโดว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญมากที่สุดคนหนึ่งในทีมของเขาแต่ถึงอย่างนั้นกองกลางรายนี้จำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวอีกสักระยะหลังจากที่ในตอนนี้ตัวของเขานั้นยังปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมและสไตล์การเล่นของทีมไม่ได้ใช่ผมบอกตรงนี้เลยว่าวาตารุเอนโดนั้นเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม และผมก็งอจะไม่ยอมเสียเงินไปแบบฟรีๆอย่างเด็ดขาดถ้าหากซื้อตัวของเขานั้นมาร่วมทัพ และไม่ยอมเลือกที่จะใช้งานแต่ในทางตรงกันข้าม หามวาตารุเอนโดถือเป็นนักเตะที่มีความสำคัญกับทีมและเขาจะได้เป็นนักเตะตัวหลักของทีมในอนาคตอย่างแน่นอน แต่สำหรับในตอนนี้เขาจำเป็นจะต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสไตล์การเล่นของฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ให้ได้เสียก่อนนอและเมื่อถึงเวลานั้นทุกคนจะได้เห็นว่าทำไมผมจึงมีความคิดที่จะซื้อนักเตะรายนี้มาร่วมทัพนั่นเพราะเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากจริงๆผมยืนยันผมบอกได้เลยว่าวาตารุเป็นนักเตะที่สุดยอดเขามีสภาพร่างกายที่ฟิตมากๆเขามีความสงบ และเยือกเย็นในหลายๆจังหวะและผมก็ไม่ได้ซื้อเขาเข้าสู่ทีม เพื่อเป็นโครงการระยะสั้นแต่อย่างใดตรงกันข้ามวาตารุจะเป็นนักเตะที่มีความสำคัญกับลิเวอร์พูลในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนและที่สำคัญผมได้เห็นพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมของเขาทุกครั้งในการฝึกซ้อมและผมก็รู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้างในสนาม ดังนั้นผมอยากให้ทุกคนจับตาดูพัฒนาการของนักเตะรายนี้เอาไว้ให้ดีๆและเขาน่าจะแจ้งเกิด ในทีมชุดใหญ่ได้ ในเร็วๆนี้ เจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ